ดีครับทุกคนวันนี้ครับผมมาดูลูกหมาครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับผม ลูกหมาที่แบบที่ในกองร้อยนะนี่ <laughs> ดูครับ นั่น โอ้โห นี่ สี่ตัวในนี้โอ้โหเยอะมากเดี๋ยวพาไปดูอีกครับผม ยังมีอีกครับ โอ้โหเหลือเชื่อครับ ที่นี่ก็ลูกหมาเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะพาไปดู ลูกหมาอีกครับผม โอ้โหมันเกิดเยอะจริงๆทุกคน นี่คนละแม่กับที่แบบที่อยู่ของผมกันนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมจะพาไปดูนู่นนอนอยู่ข้างใต้หน่อยเจอ นี่แม่มันอีกตัวหนึ่งครับ นี่แม่มันอีกตัวหนึ่งแล้วก็ ลูกมันอยู่ไหนนู่นลูกมันอยู่ข้างหลังนู่น นั่นครับเห็นหรือเปล่าครับนั่น ลูกมันครับ ได้กินอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมาหา หันมาดูหน่อยเร็ว เร็วนั่นครับลูกมัน โอ้โหเยอะเหมือนกันครับที่นี่ เดี๋ยวพาไปดูอีกครับผม นั่น นี่ครับ ดู ความรักของแม่มัน โอ้โห นี่ครับ นั่นลูกมัน โอ้โหเดี๋ยวพาไปดูแม่ต่อไปครับ เอ้ยนี่ตัวนี้มีเจ้าของเหรอฮะ นี่ <laughs> เฮ้ย นี่มันพ่อหมานี่วะ เฮ้ย โอเคครับทุกคนที่ผมได้ให้อาหารไปวันก่อนหนึ่งกระสอบอะนั่นแหละแล้วก็ผมได้ไปถ่ายที่ในกองร้อยผมมันก็มีหมาเยอะเหมือนกันนะแล้วก็มีลูกหมาเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ เดี๋ยวผมจะ ว่างๆเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกทีครับผมโอ้โห หมาเยอะเหมือนกันครับผมที่นั่น มันระบาดเนี่ยทุกคนแบบมันไม่ได้ทำหมันไงแล้วก็ทีนี้มันก็เกิดไปเรื่อยๆเกิดไปเรื่อยๆครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก็แค่นี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวจะไปแบบรวมตัวแล้วก็จะไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับนะไปก่อนครับทุกคนครับใครที่แบบอยากจะติดต่อทำหมันให้น้องหมานะครับผมนะที่จังหวัดนราธิวาสก็สามารถทักหรือว่าติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมนะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ